สบายดี
สบายด
สวัสดีครับ
ีสวัสดีจ้า
มื้อนี้เรามาอยู่ไส
มื้อนี้มากินเนื้อย่างอยู่ที่สะพาน
กินเนื้อย่าง
เทพสุดา
กินเนื้อย่างนอกบ้านมื้อนี้
<laughs> มื้อที่สี่
มื้อที่ห้าแล้วนี่
อันอันมื้อที่ห้านำบ่นับเพราะว่าเรากินแจ่วฮ้อน <laughs> โอ้ยเบิ่งดูแก้มเนี่ย
ออก
ใกล้สิเมื่อบ้านแห่งบำรุงเนาะ เอาจนเขาจำบ่ได้พุ่น
ก็ กินไปให้ร่างกายอบอุ่นเพื่อไปเมืองเฟืองแล้วมันหนาวครับ เพิ่มน้ำหนักไป
<laughs> จ้า
ตอนนี้อยู่สะพานครับ เบิ่งบรรยากาศข้างหลัง
บรรยากาศดี
สะพานเทพสุดา จังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละครับ ตอนนี้อยู่ฝั่งสหัสขันธ์เนาะ
ๆเนาะไดโนเสาร์
อยู่งามงาม
ห้องไดโนเสาร์ รถหลายหลายเพราะว่าคนมาหลายเนาะ เขามานั่งกินข้าวแลงเขาก็มาเปลี่ยนบรรยากาศมื้อนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศกินเนื้อย่าง <laughs> บ่ได้กินอยู่เรือนแล้วมื้อนี้มากินอยู่ร้าน อยู่อันสะพาน
จ้ะ
เบิ่งอันเบิ่งสะพานดูนั้นงามๆแหมยามคืนอืมมาเด้อจ้า เอฟ ซี ทุกคนมากินเนื้อย่างนำกัน <laughs> มากินอยู่ที่สะพานนี่ล่ะจ้ะเบิ่งสะพานยาวๆนี่ แต่ว่าคุณนี่จะกินเป็นแกมบี้
ไปกันเลย
ไปมากินเนื้อย่างนำกันเลย กำลังก่อเตา กินเนื้อย่างมื้อที่สี่ ใช่มื้อนี้มากินเนื้อย่างอยู่ไส
อยู่สะพานเทพสุดา สะพานงามงามข้างหลัง
มากับครอบครัว เปลี่ยนบรรยากาศแต่ว่ากินอันเนื้อย่างคือเก่า
ไอ้สำรองห้องบ่ได้มานำ
ไอ้จากเอาเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานมากินเนื้อย่างดูไดโนเสาร์เหรอ ดูน้ำไหนน้ำอยู่ไหน ไหนน้ำเออน้ำในสะพานล่ะ สะพาน สวยไหมครับสะพานสวยไหมบอก เอฟ ซี หน่อย เอฟ ซี ครับวันนี้มากินเนื้อย่างที่สะพานเทพสุดานะครับ บอก เอฟ ซี ก่อนเร็ว มา เดินเล่นกัน จะพาไปดูไดโนเสาร์นะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ พี่ฟ้าครับมาทางนี้เร็ว จะพาไปดูไดโนเสาร์เร็ว นี่ งาม ไดโนเสาร์ครับ อือหือสวยไหมครับ มาเด็กเดินเล่น เดินเล่นไดโนเสาร์ ไปเดินไปเร็ว ตัวอะไรครับ ตัวอะไรเอ่ย กลัวหรือเปล่า สงสัยน่าจะกลัว ครับไดโนเสาร์ พี่จะดูไดโนเสาร์ ว้าว ตัวใหญ่ๆเลยวะ เอาจับด้วยกัน จับด้วยกัน เอาจับจับจับ จับ เฮ้ยกลัวไหมกลัวไหม กลัวไหม มาตรงนี้มาตรงนี้ โอเค ว้าวตีมันทำไม มันจะร้องไห้ไหมเนี่ยว้ายดูกระตามันด้วยไหนตามันอยู่ไหนนะ จับดูก่อน จ้า โอเคตอนนี้เรา ก็อยู่ที่ สวนไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆตัวนี้ก็ตัวใหญ่ อืม เฮ้ยมันจะล้มไหม มีร้านแนวกินหลายๆอย่างเนาะ มาขาย โอ้ หาแล้วเจียว
ก็มันหิวไง
อืมทำอะไรนี่นะทีมย่างกุ้ง ถูกจะเคลียร์ไปละ
บ่
เอ้ยเขาจะย่างพาไปจับไดโนเสาร์จนได้สองตัวแล้ว ว้าว กุ้งเหรอ เต้นใส่เพลงแล้วเต้น <laughs> นี่มาเห็นย่างกุ้งนะ นี่
เธอใส่ผักก่อนไหม แบบเส้นเล็ก
คอแห้ง ไปย่างมาเมื่อกี้คอจนแห้ง เมื่อกี้ย่างมา เลอเนี่ยเมืองอาย เตะสะดุดทุดท้อ เตะไปไง
หนาวบ่มื้อนี้
บ่หนาว
ติดเขื่อนยังบ่หนาว
ทางบ้าน เอฟ ซี หนาวบ่น้อ ทางนี้บ่หนาว เพราะว่านั่งใกล้เตา <laughs> บ่หนาวอีหลีเนาะปีกายนี่หนาวคัก ปีนี้บ่ได้หนาว บ่ได้เอาเสื้อแขนยาวมาได้นี่พุ่น ว่าแม่นอ้ายอั่นสิเอา มาแล้วอ้ายบ่ได้ใส่มา ลืมข่าวว่าอ้ายอั่นบ่ได้เอารถอ้ายมา
โอ้โหใส่หมวกเท่จังเลย
ใส่ไว้มันหนาวหัวเดี๋ยวมันมีเปิดโทรศัพท์ให้ดูใส่ไว้นั่นแหละ เราได้กินระเบียร์มื้องานเมื่อกี้เบิดหกสิบกว่าหลัง
บ่เราแบบ งานงานหน่อย
หึ
งานหน่อย
งานน้อยเบิดหกสิบหลัง
เอาเว้าก็เว้าเนาะ
งานหมู่เบิดสองร้อยกว่า
มัน มันเป็นบ้านมันเป็นบ้านสมัยโบราณแล้วคือจั่งว่าบ่มีเงินหลายจั่งซี้แต่ว่าเพิ่นกินเลี้ยงเอานี่คือคัก
เขามาซอยเขาก็ซอยหลายเด้
ออกกันเลยเนาะ ไอ้เพื่อนหนึงก็ไปสามล่างสี่ล่างอยู่
นั่นแหละความหมายนั่นแหละขนาดบ่ค่อยมีอิหยังกันจั่งซี้แหมหมายถึงว่า
เขาเอาเบียร์มาซอยพร้อมเด้
บ่คือสีแบบ
หมายถึงว่าบ้านเราตั้งแต่บ้านเราจั่งซี้ก็ยังบ่ได้ออกอิหยังกินกินซื่อซื่อกินน้อยน้อยนั่น
มามาซอยเนาะไอ้เนาะมาซอยทางเงินซอยทางเบียร์ซอยทางเครื่องของซอยอีหลี
นั่นแหล้ว ทั้งทั้งที่ก็บ้านบ่มีเงินแหม
ก็จะคิด ก็จะคิดแบบนี้ ไปซอยของที่งานต่อไปเขาต่อมาซอย
ซอยกัน แมนเขาจดสิแหมเขาจดชื่อแหม
คือกัน
บอก
ก็คือกัน
ทางนี้เขาซอยกันคักสิบอก
คือกัน
เพราะว่าอยู่ลาวเขาซอยกันซอยอีหลีเด้เนาะมาบางคนเต็มเมือง
จดเงินเนาะ
คนกับมาซอยเนาะงานเฮาเฮาเกือบบ่ได้เฮ็ดหยังเขาสั่งเขาเฮ็ดเองเบิดแนวอยู่แนวกินแนวอยู่แนวกินก็มีแต่เขาเฮ็ดเขาบ่เมื่อเฮือนจักคนได้อยู่แนวกินเนาะบ่เอาหยังเมื่อเลย
มีแต่คนมาซอยเลย
ถือบอกเอาเออยู่ในครัว
เขาตั้งมาซอยเบิดบานเบิดบ้านนี่หลีได้เลยว่างานน้อยว่าเขาฮอด
ว่าคันว่าจั่งซี้งานน้อยงานใหญ่เฮ็ดจั่งใดแล้ว
ทำงานใหม่ทำงานอยู่บ้านเขาทำงานใหญ่เลย
นั่นแหล้ว
ถ้าว่างานใหญ่ต้องบ่ได้เฮ็ดอยู่เดินเฮือนเด้เฮ็ด
เราก็บ่เฮ็ดจักแบบนั้นเนาะ
เฮ็ดอยู่เดินโรงเรียนแล้วงานใหญ่
บ่ได้บ้านแต่ทำงานบุญกฐินเนาะเจ้า ไอ้เบิ่ง ไอ้เบิ่งคลิปหลายๆคลิปซุ่ม เขาเจ้ากินจังซี่มาแต่ไหน
บ่ทั้งทั้งที่แบบก็คือบ่เพิ่นพากันมีเงิน
นั่นล่ะกินจังซี่แต่ใด
ตั้งไหนเป็นแต่เขากินจังซี่
จัก
อ่า
ก็เบิ่งติล่ะกินน้ำสิก็กินน้ำแทนเบียร์ กินเบียร์แทนน้ำ อืม ขวดน้ำปลา <chuckles> บ้านเราก็ลังตั้งไว้ ที่บ่สังเกต
เขาอันนั้นไหมเขาบ่เขาเขาบ่กินเหล้า เขาบ่กินเหล้าคงยังบ่เคยกินเลยค่ะ
หน้าบ้านสิมีลังเบียร์ตั้งไว้เดะ
อย่างอย่างหน่อยก็เฮ็ดละสามลัง
เขาบ่ไปเก็บเนาะเอามากินดนแล้วเขาบ่ไปเก็บ
บ่มีเป็นลังแม่นบ่ ยังบ่มีเป็นแบบลังแบบนี้
บ่เขากินแล้วเขามาเก็บเด้
ก็ลังโคก
เออ
เขากินแล้วเขาก็มาเก็บเอาแก้วมัน
แม่นแล้ว
เขากินอีหลีเขาเขากินเขาบ่กินเหล้าเนาะ บ่มีเหล้าดอกมีแต่เหล้าขาวกินบ่เป็นแล้วเหล้าขาวเอาเอาใส่ขวดเฮา
บ่มีเหล้าจี
บ่มีแต่เหล้าขาว
เราที่เราเราที่ข้างเมาของเรา
เออ
ตอนเบียร์
เราเอาเบียร์
ว่าว่าอยู่อั่น มื้อนั้น ซื้อเหล้าเข้าไปเนาะ
เขาบ่เคยกินเด้
เออ
บ่เปลี่ยน กินน้ำมือเสือ
เหล้าอิหยัง
เขากินบ่เป็น
เขาเจ้ากินนำซื่อซื่อไปเบิ่งแล้ว
เขากินบ่เป็น
กินบ่เป็นให้กินน้ำ
อ้ายซื้อ
เขาบ่เคย
มือเสือ
เหล้าหยัง
เราเรา
เราที่นาด้านน่ะกล้องดำๆมันน่ะ
ก็มาเขาเขาบ่ฮู้กินแล้วเขาบ่เคยเห็นซ้ำเนาะ
อ้ายกินผู้เดียวติ
มันก็นั่งกินอยู่โต๊ะข้างล่าง
เขาก็กินนะแต่ว่าเขาก็กินบ่เป็นนั่นแหละ
ได้
ผู้ใดผู้นี้ย่างมาบอกว่าเพิ่นนั่นเหล้าเบียร์ลาวนั่นมันบ่เมาเดะตอนกินว่า
เออไปกินเมามื้อหลัง
มันตีกันนำหลังผัวเจ้าเมาแล้วไปเบิ่ง <laughs> ไปเบิ่งเอาเลาแหน่ไปเบิ่งเอาเลา เลาเมาแล้ว <chuckles> เว้ย
ผู้ใดบ่เอ้ยเป่าบ่อันอ่ะอันลุงเจ้าหันเมามาแต่อัน ลุงเจ้าหันเมามาแต่อันแพ้แล้วว่าซั่น ว่าเมามาแต่แพ้แล้ว
บินมาแต่พู้น
ว่าว่าเบิดเงินจักแสนอันไปแพ้น่ะ ไอ้เป้าว่าเบิดห้าแสน
อืม อยู่ลาวน่ะ
ป้า
จ่ายเงิน
ห้าแสนนะเบิดแค่
หน่อยเด้อ
เบิดแค่พันเดียวนึงแหม
เนี่ย
พันบาทแหมพันเดียวนึงได้น่ะ
มันแซ่บเนาะ เพราะว่าคือบ่เอารถใหญ่ไป ก็เลยมาว่า
บ่ได้บอกเพิ่นติ
บ่เพิ่นก็เว้าอยู่เนาะเพิ่นก็บ่เว้าหยัง
เว้าแต่อั่น
เอาแล้วอ้าย
เว้าแต่โดนโดนแล้วว่าสิไปนั่นน่ะ
เขาก็บอกได้มื้อนั้นเขาก็โทรไป
ไปนอนคืนว่าหา อั่น หา อั่น ที่พัก
ว่าอ้ายอ้ายบ่รู้ว่าซั้นก็สิบอกทีมบ่มาอยู่จั่งนั่งสำบาย
หาที่พัก
โอ้กระดาษ
ยิ้มไป
อิ่มแล้ว โทรไปเนาะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วครับเนาะไว้พบกันคลิปใหม่ครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีจ้า <chuckles>